รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก เซเว่นอีเลฟเว่น เคน บาย เอ็ม อี เอ
ศูนย์เรียนรู้สามอาชีพของผมนะครับได้จัดตั้งมาช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับมีการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำมีขบวนการผลิตขบวนการแปรรูปและหลักทางการตลาดแล้วก็ดึงในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติดินน้ำป่าแล้วก็คนของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ดึงมาเป็นองค์ความรู้ต่างๆก็สามารถที่จะเผยแพร่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนที่เข้ามาศึกษามาดูงานก็เลยทำให้ศูนย์การเรียนรู้สามอาชีพชุมชนตำบลคลองหกนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตเป็นที่พึ่งพาซึ่งกันและกันเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แค่การทำเกษตรแต่หมายถึงอาชีพทุกอาชีพที่เราสามารถน้อมนำและไปบริหารจัดการให้อยู่ในรูปแบบของความพอเพียงและยั่งยืนไปพร้อมๆกันได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Mega Trend Mass Media ค่ะ รายการดีๆที่ไปติดตามเรื่องราวของนะคะพี่น้องประชาชนหลายๆท่านหรือบริษัทองค์กรภาครัฐเอกชนที่เขาหยิบจับเรื่อง บี ซี จี หรือ Bio Circular Green หรือว่าเขาใช้ทรัพยากรให้รู้คุณค่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งนะคะการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นวิถีหรือการทำเรื่องของโคกหนองนาแล้วประสบความสำเร็จมีตลาดมีรายได้เราพร้อมที่จะไปถ่ายทำแล้วก็นำเสนอต่อเนื่องเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมค่ะเอาละค่ะวันนี้เริ่มต้นเปิดรายการจะพาคุณผู้ชมไปติดตามละครสั้นนะคะซึ่งอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนั้นเป็นจิตอาสาร่วมดูแลโลกนี้ให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นไปติดตามในตอนที่ชื่อว่าจิตอาสาสวนพ่อหม่องอยู่อย่างพอเพียงในตอนอาสาพอเพียงไปชมกันเลยค่ะ
ไอ้หนูทำอะไร ไอ้หนู
ผมไม่ได้ขโมยอะไรเลยปล่อยผม
อย่ามาขโมย ถ้าหนูอยากได้อะไรให้มาขอตา อย่าขโมยอะไรเล็กน้อยแบบนี้ ถ้าเราทำบ่อยๆมันจะชินกับการทำผิด วันหนึ่งเราอาจจะไปขโมยของชิ้นใหญ่ๆกว่านี้โดยไม่รู้สึกอะไร
ผมไม่อยากทำแบบนี้แต่ผมไม่มีเงิน
อย่าเอาคำว่าไม่มีเงินมาเป็นข้ออ้างให้เธอมาทำผิดสิผักผลไม้ในสวนตามีเยอะแยะพอที่จะแบ่งให้ได้ อยากได้อะไรก็มาช่วยงานในสวนของตา แล้วก็มาเก็บผักพวกนี้ไป หรืออยากได้ค่าแรงเป็นเงินก็แค่บอกตาเข้าใจไหม
ขอบคุณครับ นี่ใช่ไหมครับเศรษฐกิจพอเพียงที่คุณตาบอกผมว่านายหลวงท่านคิดขึ้นมาเพื่อให้เราได้รู้จักคำว่าพอดีพอมีพอกินพอใช้อยู่อย่างพอประมาณไม่น้อยไปไม่มากไปไม่เบียดเบียนใคร
ไม่รู้ เสื้อผ้าหรือหน้าตาจะไป
และผมก็เข้าใจแล้วว่าการที่คุณตาได้ร่วมเป็นจิตอาสาตามรอยเท้าพ่อทำความดีเพื่อคนอื่นด้วยหัวใจช่วยเหลือกันแบ่งปันกันเอื้ออาทรต่อกันมันช่างมีคุณค่าสำหรับทุกๆคนเหลือเกิน
Hey, this is P J. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
พร้อมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
seven eleven.
ทีม Ken by เอ็ม อี เอ ตอบสนองทุกความต้องการด้านไฟฟ้า กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ถามมืออาชีพถามเคน by เอ็ม อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวง ติดต่อ ken dot mea dot or dot th
Hey, this is P J. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
พร้อมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
seven eleven.
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine Onair ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง หมอกควันมีมากขึ้น พี เอ็ม สองจุดห้า มีมากขึ้น ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะนะคะ อย่าลืมค่ะนะคะ วันนี้เราต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าด้วยก็แล้วกันฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้านครหลวงมาฝากกันนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายทิติวุฒิเงินคล้าย รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า การรื้อถอนเสาสายไฟฟ้า ในพื้นที่โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศ เป็นสายไฟฟ้าใต้ดินถนนหลังสวน ถนนสารสิน รวมระยะทาง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร พร้อมทั้งติดสติกเกอร์ เสาต้นนี้กำลังจะหายไป เพื่อประชาสัมพันธ์ให้แก่ประชาชน และผู้ใช้เส้นทางในพื้นที่ดำเนินโครงการ โดยในครั้งนี้จะเริ่มดำเนินงานในพื้นที่ถนนสารสินระยะทาง ศูนย์จุดแปด กิโลเมตร มีกำหนดแล้วเสร็จในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะดำเนินงานต่อไปในพื้นที่ถนนหลังสวนระยะทาง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร โดยจะมีการประสานงานกับกทม.ในการจัดทำระบบไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะเพิ่มเติม ในด้านภาพรวมการดำเนินโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน มีระยะทางดำเนินการทั้งสิ้น สามร้อยสิบสามจุดห้า กิโลเมตร มีเป้าหมายก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ็ม อี เอ ยังจะดำเนินการรื้อถอนเสาสายในพื้นที่สำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่นถนนหลังสวน ถนนเทพารักษ์ ถนนเจริญราษฎร์ ถนนลาดพร้าว ถนนพระรามสี่ และถนนอังรีดูนังค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ในช่วงของฟ้าทลายโจรเป็นช่วงสกู๊ปที่นำเสนอเรื่องของสมุนไพร เรานำความรู้เรื่องสมุนไพรมาเล่าสู่กันฟัง โดยเภสัชกรหญิงนะคะ หมอแก้วนภาพร วันนี้ไปดูนะคะว่าคุณประโยชน์ของมะนาวเนี่ยมีคุณประโยชน์ทางด้านของการรักษาเป็นยังไง แล้วก็ทางด้านสมุนไพรเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของฟ้าทลายโจรนะคะ ฟ้าทลายโจรก็คือการนำเสนอเรื่องราวของสมุนไพรไทย ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาของไทยนะคะ และวันนี้ถ้าเรามีสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นมะนาว ไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นขิงปลูกใกล้บ้าน เสมือนมียาอยู่ใกล้ครัวเรือนเลยทีเดียวเนาะนะคะ
ค่ะ
และในวันนี้สิ่งที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนั่นก็คือ
มะนาว
มะนาว มะนาวมีประโยชน์อย่างไร มีสรรพคุณอย่างไร แล้วก็สามารถรักษาอะไรได้บ้าง อย่าลืมก่อนที่จะไปติดตามฟัง กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจ และอย่าลืมแชร์ข้อมูลดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรักด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ เอ้า มาเข้าสู่สรรพคุณนะคะ ของมะนาวกันดีกว่าค่ะ
มะนาวรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวนี่สรรพคุณทางยาก็คือฟอกโลหิตขับเสมหะในกรณีที่เป็นหวัดเจ็บคอมีเสมหะคืดคืดคาดคาดในคอเนี่ยน้ำมะนาวนี่จะเป็นตัวที่จะช่วยได้เป็นอย่างดีทีเดียวละค่ะมะนาวฝานเป็นแผ่นบางๆอาจจะจิ้มกับเกลือเวลาที่เรามีไอหรือกินง่ายๆเลยก็อาจจะบีบน้ำมะนาวใส่ในน้ำร้อนนิดนึงเติมน้ำผึ้งหน่อยใส่เกลือไปนิดนึงจิบเบาๆจิบบ่อยๆเพื่อที่จะบรรเทาอาการเจ็บคอนั่นเอง
นอกจากนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้มะนาวนะคะ เอามาประกอบอาหารเป็นเครื่องปรุงใครที่ชอบรสเปรี้ยวนะคะ
อืม
น้ำพริกกะปิบีบมะนาวลงไปก็จะเหมือนการรับประทานนะคะ สมุนไพรแทนยาได้
นอกจากนั้นคุณอย่ามองข้ามเชียวนะส้มตำ
รสแซ่บนะคะ บีบมะนาวเข้าไปอันนี้ก็จะถือว่ารับประทานอาหารให้เป็นยา หรืออาจจะเป็นต้มยำไก่รสเปรี้ยวๆด้วยรสมะนาวการรับประทานอาหารไทยหมอแก้วนะคะ
อืม
ก็เหมือนรับประทานสมุนไพรไปในตัวด้วย
ค่ะ ดิฉันว่าอย่าพึ่งเลยเราไปกันเถอะ
ไปไหนคะ
ไปทานต้มยำส้มตำ
ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยจะต้องมาเล่าสู่กันฟังแล้วล่ะค่ะว่าสรรพคุณของมะนาวนั้นมีมากมายนะคะ ในการที่จะป้องกันและก็ฟื้นฟูรักษาโรคต่างๆ มะนาวเขาบอกว่านะคะ เป็นรสยาและมีสรรพคุณยาไทย น้ำมะนาวรสเปรี้ยวจัดเป็นยาขับเสมหะลดการอักเสบ กระตุ้นการทำงานของลำไส้ มีกากใยไฟเบอร์ ช่วยระบบขับถ่าย มีฤทธิ์แก้ไอ ขับเสมหะใช้น้ำจากผลที่โตเต็มที่เติมเกลือเล็กน้อยจิบบ่อยๆอาการระคายคอจากเสมหะก็จะดีขึ้นเปลือกผลของมะนาวรสขมช่วยขับลมอาการท้องอืดท้องเฟ้อใช้เปลือกผลสดฝานเป็นชิ้นเล็กๆบางๆชงด้วยน้ำเดือดปิดฝาทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีดื่มแต่น้ำขณะมีอาการหรือหลังอาหารสามเวลาอาการจะดีขึ้นในกรณีใช้เป็นกระสายยาอัมมฤควาทีใช้มะนาวหนึ่งซีกบีบลงในผงยาเติมเกลือเล็กน้อยใช้จิบแก้ไอในกรณีใช้ในยาประสะมะแว้งให้ใช้น้ำมะนาวหนึ่งซีกบีบลงในยาหนึ่งช้อนชาในกรณีที่เป็นสิวใช้น้ำมะนาวผสมกับขมิ้นดินสอพองทาพอกบริเวณที่เป็นสิวประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วล้างออกทำเป็นประจำผิวพรรณจะเกลี้ยงเกลาและขาวสะอาดมากขึ้น
Hey, this is P Jack. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
seven eleven.
ทีมเคน by เอ็ม อี เอ ตอบสนองทุกความต้องการด้านไฟฟ้า กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ถามมืออาชีพถามเคน by เอ็ม อี เอ จากการไฟฟ้านครหลวง ติดต่อ ken dot n e a dot or dot th
Hey, this is P Jack. Give me some suggestion on Thai food in seven eleven. ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว I'll try it all.
รับข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะพี่แจ๊ค
ผมลองรักอาหารไทยครับ
เสน่ห์อาหารไทยใครๆก็หลงรัก
seven eleven.
กลับเข้าสู่รายการ Mega Trend Mass Media หรือว่า Triple M นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ กลับเข้ามาในช่วงนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูแลในเรื่องของนะคะ การทำกิจกรรม ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ถ้ามีหลักความเข้าใจใน สาม เรื่องเนี่ย แคร์ต่อโลก แล้วก็แคร์ต่อสังคม รับรองไปได้ดีแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ติดตามนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกรที่บางขนุนนนทบุรีค่ะ เขานำเรื่องราวของกล้วยนะคะ มาแปรรูปแล้วก็ยึดหลัก บี ซี จี Bio Circular Green ใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเขาด้วย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเรารีบไปถ่ายทำแล้วก็นำมาฝากคุณไปชมพร้อมๆกันค่ะ ผู้ชมคะจากสภาพการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นโลกร้อน หรือว่าในด้านของเอลนีโญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะและในวันนี้นะคะกระแสของโลกที่กำลังจับเรื่องของความยั่งยืนการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด Bio Circular Green นั่นเองนะคะและในวันนี้รายการของเราก็ได้โอกาสดีๆนะคะมาพบกับกลุ่มเกษตรกรที่มีความมั่นคงนะคะแล้วก็ยืนหยัดกับคำว่า บี ซี จี แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะอยู่ที่นี่นะคะบางกรวยนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปลูกผลิตภัณฑ์นะคะมีอะไรบ้างคะวันนี้
เอ่อในสวนนะคะก็จะมีพืชหลักก็คือทุเรียนมังคุดแล้วก็กล้วยหอมใบมะกรูดนะคะแล้วก็พืชที่เรานำมาแซมก็คือเผือกกับอ้อย
ปลูกทุกอย่างที่กิน
ใช่ค่ะ
กินทุกอย่างที่ปลูก
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมื่อปลูกทุกอย่างแล้วเนี่ยยังเข้าใจโจทย์ที่ทางภาคราชการนำมาให้ด้วยก็คือ
ค่ะ ใช่
บี ซีจีนะคะบี
ซีจีค่ะ
ซี จี ก็คือการใช้นะคะทรัพยากรให้เกิดมูลค่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเหลือใช้ก็นำไปแปรรูปหรือว่านำมาเป็นปุ๋ย
ค่ะ ให้เกิดมูลค่า ปุ๋ยค่ะทุกอย่างเป็นปุ๋ย
นะคะ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มอีกด้วยผลิตผลของพี่หรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยนำไปแปรรูปทำอะไรบ้าง
ค่ะ นอกจากเอาไปทำเป็นกล้วยฉาบขายสดนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเอาไปทำขนมหวานได้
อื
เอาไปแกงก็ได้
ม ใบของเขาเอาไปขายทำเป็นใบตองห่อขนมใบตองห่อหมกนะคะ
เอาไปขายเอาไป ใช่ห่อขนม ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากเลยไอ้ที่ว่าแปรรูปเนี่ยอยากรู้แล้วล่ะนะคะจะได้เอาไปทำบ้างนะคะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปพี่เล็กพาไปหน่อยค่ะ
ไป
อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยรายล้อมด้วยผลิตภัณฑ์เรียกว่าหอมน่ารับประทานมากเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ต้องถามการรวมกลุ่มก่อนนะคะว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงเริ่มต้นยังไงบ้าง
ค่ะ ทางหน่วยงานอบต.ก็อยากจะให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพมีรายได้ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตน้ำท่วม ทุเรียนตายหมด เกษตรกรในตำบลก็หันมาปลูกกล้วยหอมกัน ทีนี้กล้วยหอมมันก็ล้นตลาด ก็เลยหาปราชญ์ชาวบ้านมาอบรมด้านทำกล้วย
เรียกว่าเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสแหละนะคะกล้วยหนึ่งเครือทำอะไรได้บ้างนะคะนี่ค่ะทำกล้วยฉาบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเป็นหลายรสเลยเปลือกเอามาทำเป็นเบคอนนะคะนี่ค่ะได้รับการสนับสนุนและก็ได้ไอเดียดีๆจากอุตสาหกรรมจังหวัด
ค่ะ กรรมใช่ค่ะ มาสนับสนุนด้านการผลิต มาแนะนำวิธีการปรุงวิธีการทำให้ออกมาเป็นเบคอน
ค่ะ
ค่ะ
เบคอนอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะทานได้กับข้าวต้มนะคะแล้วก็ที่สำคัญทานเป็นนะคะของเล่นยามว่างนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะคะแล้วก็มีไข่เจียวสักฟองนี่โหรสมากเลยนะคะ
สุดยอดค่ะ
นี่คือองค์ความรู้ของ บี ซี จี จากอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีที่ได้เข้ามาขับเคลื่อนให้องค์ความรู้แล้วก็หาภาคเอกชนมาทำซองให้ด้วย
ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะคะ นี่ค่ะหลายคนอาจจะนะคะมองว่านะคะคุณค่าของนะคะผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของเราเนี่ยไม่มีคุณค่าหรืออาจจะน้อยค่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะผลิตภัณฑ์ไทยไม่แพ้ใดๆในโลกเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งมามีการผนึกกำลังให้องค์ความรู้จากภาคอุตสาหกรรมนะคะให้องค์ความรู้กับทางเกษตรกรแล้วมันกลายเป็น บี ซี จี ที่ใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ใช่
ในการรวมกลุ่มมีสมาชิกหลายๆคนมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมเพื่อจะได้เห็นผลกำไรที่ชัดเจน
มีค่ะ มีค่ะ มีทำอยู่ตลอดค่ะ ทำทุกวัน
ค่ะ
จ่ายมาเท่าไหร่ รับเท่าไหร่ เราจะเขียนไว้ตลอดแต่
กลุ่มคนนี้เอากล้วยมากี่เครือ
ใช่ค่ะ ใช่ เราจะเน้นชื่อเลย พี่ตุ๋ยเอากล้วยมาให้ร้อยลูก
อืม
ราคาเท่านี้
ค่ะ
เท่านี้ แล้วเราเสร็จแล้วพอเราผลิตเรียบร้อยแล้วก็จะชั่งกิโลว่าแต่ละคนได้น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วเราก็มาคำนวณผลกำไรว่าเราได้กำไรตรงนี้ได้เท่าไหร่
เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จของกลุ่มก็คือการทำบัญชี
ค่ะ ใช่
นี่แหละหัวใจที่พี่ได้เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้วันนี้ บี ซี จี ให้อะไรกับเรากับชุมชน
ก็ให้ประโยชน์ในด้านนี้ว่าสามารถที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วเอามาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เป็นรายได้ขึ้นมาเพิ่มขึ้น
ฝากอะไรถึงกลุ่มอื่นๆไหมเพราะว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเข้าใจทั้งหลัก บี ซี จี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยจะได้เป็นไอดอลนะคะของเกษตรกร
ก็ก็อยากให้หันมามองสิ่งที่อยู่รอบตัวนะคะ เอามาทำประโยชน์ให้มากที่สุดโดยการเรียนรู้หรือจะมาเรียนรู้ที่นี่ก็ได้ ค่ะมามาเรียนรู้ที่นี่แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในกลุ่มของตัวเองก็เหมือนกับว่าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใครมีองค์ความรู้ก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเกษตรกรแม่บ้านตำบลบางขนุนบางกรวยนนทบุรีได้เลยนะคะตามรายละเอียดนี้ได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ละไมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ผู้ชมคะณวันนี้สภาพการเปลี่ยนแปลงของโลกมีมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของอากาศนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงไปลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรสิ่งที่เราจะช่วยเหลือกันได้ก็คือนะคะดูแลสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเราให้ดีที่สุดเพิ่มพื้นที่สีเขียวใช้ทรัพยากรทุกอย่างให้คุ้มค่ามากที่สุดฝากเอาไว้ด้วยนะคะวันนี้ Triple M Magazine on Air หรือ Megatrend Mass Media เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆทางททบห้า สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ